สำหรับแฟนบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี สมาชิกกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้ามาพูดคุยกันแบบสดๆ เรียลไทม์ผ่านในช่องแชทอย่าลืมแอดมานะครับ ส่วนใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้ ชอบการฟันธงสกอร์ การวิเคราะห์ฟุตบอลคู่เด็ดคู่ดังทั่วโลก ผมก็มีกลุ่ม Exclusive เอาไว้รองรับตรงส่วนนี้ด้วย อย่าลืมแอดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ เจอกันในวันพฤหัสบดีที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มาติดตามข่าวสารกันนะครับ วันนี้มีประเด็นใหญ่อีกแล้วนะ เมื่อวานนี้ครับ บอร์ดบริหารของบาร์ซ่าเนี่ยมีการนัดประชุมกับจอร์จเมนเดสซูเปอร์เอเย่นชาวโปรตุเกสครับเกี่ยวกับนักเตะในความดูแลหลายๆคนนะ จะมีใครที่ถูกพูดถึงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกัน แล้วก็บทสัมภาษณ์ของโจน ลาปอร์ต้าครับประธานสโมสรบาร์ซ่าเกี่ยวกับนโยบายหรือว่าแผนงานทางเศรษฐกิจครับที่มีการจะมีการลงมติกันในวันที่ สิบหก มิถุนายนนะว่าลาปอร์ต้าเนี่ยยืนยันเลยว่าถ้าได้รับการอนุมัติแล้วบาร์ซ่าจะแก้ปัญหาเรื่อง ทางการเงินเนี่ยได้แบบเบ็ดเสร็จแน่ๆนะมีความน่าเชื่อถือขนาดไหน บางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้คำพูดของลาปอร์ต้าเนี่ยมันมันฟังไม่ขึ้นแล้วนะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมีเหตุผลรองรับนะครับว่าทำไมการพูดครั้งนี้ของลาปอร์ต้าเนี่ยน่าจะ มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ดีลต่างๆครับที่เชื่อมโยงกันนะทั้งขาเข้าขาออกมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยื่นข้อเสนอมาเพื่อขอซื้อแฟรงกี้เดยองจากบาร์ซ่าแล้ว หกสิบ ล้านยูโรบวกกับเงินโบนัสอีก ยี่สิบ ล้านยูโรรวมเป็น แปดสิบ ล้านยูโรนะมาฟังคูลิบาลี่ครับพูดถึงอนาคตของตัวเองแล้วก็บาร์ซ่าเนี่ยให้ความสนใจแบ็คขวาที่มีฉายาว่า New Daniel West อ่าจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาฟังนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วก็ฝากขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ เริ่มที่ Suzuki Swift Power You Up
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ DualJet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม HEARTECT Power you up New Suzuki Swift.
ใครที่มีปัญหาเรื่องของริดสีดวงครับบอกลาริดสีดวงง่ายๆด้วยยาริซี่ขวดสีเขียวเห็นผลตั้งแต่ขวดแรกราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางด้วยสั่งซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก สาม ห้า หนึ่ง หก เก้า หรือ ไลน์ แอท เอช ดับเบิลยู อาร์ แปด ใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าก็แนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจห้างขายยาจอมทองหรือว่าร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศนะครับ เรื่องแรกครับมาดูการประชุมก่อนระหว่างบอร์ดบาร์ซ่ากับจอร์จเมนเดสเอเย่นคนดังชาวโปรตุเกสนะก็เกิดขึ้นที่ร้านอาหารร้านประจำครับจะสังเกตว่าเวลามีแขกมาเยือนหรือว่ามีใครก็ตามเนี่ยมาประชุมมักจะนัดกันที่ร้านนี้เสมอนะครับคนแรกที่เดินทางมาถึงเนี่ยก็เป็นมาเตอูอาเลมานีครับผู้อำนวยการของสโมสรแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานครับทางจอร์จเมนเดสเนี่ยก็เดินทางลงจากรถมาแล้วก็เข้าไปที่ร้านนะต่อด้วยทางราฟายุสเตครับรองประธานสโมสรบาร์ซ่านะก็มาถึงเป็นลำดับถัดไปแล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยเป็นโจนราปอต้าประธานสโมสรนี่นะครับมีการทักทายนักข่าวนิดหน่อยแล้วก็เดินเข้าร้านไปนะใช้เวลาในการประชุมกันพอสมควรครับสังเกตไหมว่า คลิปแรกเนี่ยโอ้โหท้องฟ้ายังสว่างอยู่เลยนะครับแต่พอประชุมเสร็จปุ๊บออกจากร้านเนี่ยท้องฟ้ามืดแล้วนะก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อเป็นพิเศษสำหรับลาปอต้านักเตะที่มีการเอาชื่อมาถกกันในการประชุมเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามีหลายคนมากนะเพราะว่าคนที่อยู่ในสังกัดของเมนเดสเนี่ยเยอะแยะมากมายครับอย่างเช่นคนที่เคยมีข่าวโยงกับบาร์ซ่าแล้วก็นักเตะที่เป็นผู้เล่นของบาร์ซ่าอยู่แล้วเนี่ยนะเนี่ยเขาสื่อเขาให้ชื่อมาอย่างฟรานซิสโกตินเกาอาดามาตราโอเล่อูรูเบนเนเวสอังเคลดิมาเรียนะกูเอเดสของบาเลนเซียแล้วก็นิโก้กอนซาเลสอันนี้คือคนที่ทางเมนเดสดูแลอยู่ทั้งหมดนะครับหลักๆเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็น ดิมาเรียเนี่ยน่าจะมาเป็นอันดับต้นๆเลยเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกระแสข่าวมันค่อนข้างรุนแรงแล้วเขาก็อยู่ในสังกัดของเมนเดสโดยตรงนะครับส่วนข่าวลือที่แว่วๆออกมาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะทำการขายนิโก้กอนซาเลสหรือเปล่ามีข่าวว่าทางวูฟแฮมตันเนี่ยให้ความสนใจเรื่องนี้แฟนๆน่าจะสบายใจได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเมนเดสเนี่ยเขาพูดกับสื่อบอกว่าบาร์ซ่าไม่มีความคิดที่จะขายนิโก้แม้ว่าจะมีข้อเสนอเนี่ยยื่นเข้ามาก็ตามเราเนี่ยมีการพูดคุยกันถึงนักเตะหลายๆคนแล้วก็การประชุมเนี่ยเป็นบวกด้วยนะ positive meeting นะครับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคือในเคสของนิโก้เนี่ยผมจะบอกว่า แม้ว่าเมนเดส ยืนยันจากปากเองว่าบาร์ซ่าไม่มีความคิดที่จะขายแต่ก็ไม่แน่ครับท้ายที่สุดเนี่ยมันอาจจะเกิดเป็นการ swap deal การเอาไปสลับกับคนนั้นคนนี้แนบในข้อเสนอหรือเป็นการปล่อยยืมตัวอันเนี้ยเราก็ยังตอบไม่ได้ นะครับก็นอกเหนือจากนั้น ที่สื่อปรากฏชื่อแล้วเนี่ยก็ยังมีพวกแบร์นาโดซิลวานะกาลอสโซเลโกเซกายาพวกเนี้ยครับทางเมนเดสเนี่ยดูแล เรื่องของ ผลประโยชน์ให้ทั้งหมดเลยนะมีหลายคนแล้วโหแต่ละคนก็คือล้วนมีข่าวกับบาร์ซ่าทั้งสิ้น นะ ไม่ใช่แค่ดิวขาเข้านะครับเมื่อวานสื่อบอกว่าทางเมนเดสเนี่ยมีการเอาข้อเสนอเนี่ยมาสอบถามกับบาร์ซ่าด้วยเพราะว่า เอฟ ซี ปอร์โต้ครับให้ความสนใจในตัวของเกลมองลองเล่นะอันนี้อธิบายให้ทุกคนได้ทราบตรงกันก่อนว่าเมนเดสเขาไม่ได้ทำงานเป็นเอเย่นอย่างเดียวแต่เขาทำงานเป็นตัวกลางด้วยเวลาสโมสรในโปรตุเกสเนี่ยอยากจะได้นักเตะคนไหนของทีมในยุโรปเขาก็จะไหว้วานเมนเดสนะหรือว่าว่าจ้างเมนเดสบอกว่าให้มาเป็นตัวกลางนะพูดคุยให้หน่อยเพราะว่าเมนเดสเนี่ยมีเรื่องของ connection เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆคือเขารู้จักทีมต่างๆนะมีเอ่อเหมือนกับความสัมพันธ์ที่ดีกับหลายๆฝ่ายก็เลยรับหน้าที่เป็นคนกลางในการพูดคุยให้บาร์ซ่าเนี่ยก็ ตั้งใจที่จะปล่อยลองเล่ออกจากทีมอยู่แล้วนะครับค่าตัวที่ตั้งเอาไว้เนี่ยก็ไม่แพงครับอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรก็เดี๋ยวรอดูว่าปอร์โต้เนี่ยเขาจะจริงจังขนาดไหนแล้วเขาจะยื่นข้อเสนอเนี่ยมาในรูปแบบไหนจะเป็นการยืมตัวก่อนหรือเปล่าแล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดหรือจะขอซื้อเลยอันนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ผมว่าหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นดีมาเรีย แล้วก็ไอ้พวกตินเกาเนี่ยนะก็ทาง Sporting Lisbon ก็อยากได้ นะก็อาจจะพูดคุยด้วยหรือว่าอย่างนิโก้นี่เองก็อย่างที่อธิบายไปนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าหลังจากนี้จะมีความคืบหน้าอะไรหรือเปล่าแต่การประชุมกันแบบนี้มันไม่ใช่ เรื่องเล็กแน่นอนครับมันจะต้องมีความสำคัญนะไม่งั้นเขาก็คงไม่นั่งไม่มานั่งเจอกันแบบเห็นหน้านะก็แค่คุยกันโทรศัพท์ก็ได้ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆนะครับทีนี้พอพูดถึงดีมาเรียก็ต้องบอกว่าบาร์ซ่ากลายเป็นทีมเต็งแล้วนะครับเพราะว่าทางยูเวนตุสเนี่ยเขาเหมือนจะจะยอมแพ้และเพราะรู้ว่านักเตะเนี่ยไม่ได้มีใจอยากจะมาเล่นในอิตาลีย้อนกลับไปฟังบทสัมภาษณ์ของดีมาเรียในปี สองพันสิบแปด กันหน่อยนะตอนนั้นเนี่ยเขาเอ่อย้ายออกจากเรอัลมาดริดครับแล้วก็ หลายคนมักจะตั้งคำถามว่ามันจะเป็นไปได้หรอในดีลของดิมาเรียเนี่ยเพราะว่าเขาเคยเล่นกับมาดริดมาก่อนแล้วจะมาเล่นให้กับบาร์ซ่าได้ไหมจะมีปัญหาหรือเปล่าจะเกิดเป็นความขัดแย้งเกิดเป็นแบบความเกลียดชังไหม ย้อนกลับไปฟังกันนิดนึงครับเมื่อปี สองพันสิบแปด ดิมาเรียเคยให้สัมภาษณ์ ผ่านทางโซฟุตบอลเขาบอกว่าความสัมพันธ์ของผมกับมาดริดเนี่ยมันจบลงแล้วเพราะว่าวัฏจักรของผมได้สิ้นสุดลงพูดกันตามตรงนะผมไม่มีปัญหาเลยในการเล่นให้กับบาร์ซ่าที่เป็นทีมขั้วตรงข้าม ผมเนี่ยเคยเกือบจะได้ย้ายไปบาร์ซ่าแล้วเมื่อตอนช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด แต่ตอนนั้นเนี่ยข้อตกลงมันยังห่างไกลกันมันเป็นเรื่องยากนะที่จะย้ายไปสโมสรใหญ่ๆเหล่านี้ให้สำเร็จแต่ผมไม่เคยหมดหวังที่จะ ทำได้แต่สุดท้ายเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้แล้วที่ดิมาเรียจะได้สวมเสื้อของบาร์ซ่า นะก็ขยับขึ้นมาเป็นทีมเต็งครับแล้วก็นั่นแหละน่าจะมีการพูดคุยกับเมนเดสในเรื่องของดิมาเรียด้วย นะครับสื่อบางเจ้าเนี่ยบอกว่าบาร์ซ่าเสนอค่าเหนื่อยให้สองล้านยูโรต่อปีนะโอ้ถูกมาก สองล้านยูโรต่อปีนะถ้าเป็นไปตามที่สื่อรายงานนะครับก็ตกอยู่สัปดาห์หนึ่งเนี่ยประมาณ สี่หมื่น ยูโร <laughs> น้อยมากนะแต่ว่า บางสื่อก็บอกว่าอาจจะอยู่ที่ห้าล้านยูโรต่อปีหรือเปล่าอันนี้ตัวเลขมันยังไม่นิ่งนะต้องรอปิดดีลก่อนมันถึงจะมีความชัดเจน นะครับอ่ะทีนี้มาดูกันที่เรื่องของการแก้ไขเศรษฐกิจเมื่อวานนี้ ลาบอต้าเนี่ยก็ไปพูดในที่ประชุม นะครับคือ จะบอกทุกคนนะว่าบางคนเนี่ยอาจจะ ไม่เชื่อในคำพูดของลาปอต้านะก็ กรณีของเมสซี่อันนั้นคือสิ่งที่เข้าใจได้แต่ว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยนะมันมีเหตุผลรองรับครับว่าทำไมคำพูดของลาปอต้าถึงต้องมีความน่าเชื่อถือเพราะว่าเมื่อวานนี้ครับในงานประชุมเนี่ยคือเขาไม่ได้จัดเป็นการประชุมใหญ่โตอะไรมากมายนะคือมี club member หรือว่า socio สมาชิกของสโมสรบาร์ซ่าเนี่ยเดินทางมารับฟัง หนึ่งพัน คนครับแต่ว่าเป็นสมาชิกที่มีอายุมากที่สุด หนึ่งพัน คนแรกของบาร์ซ่า นะคือเป็นการประชุมกับโซชิโออาวุโส หนึ่งพัน คนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่บา บาร์ซ่าแถลงหรือว่าลาปอต้า พูดออกไปเนี่ยนะคุณพูดต่อหน้าผู้อาวุโส หนึ่งพัน คนของสโมสร ต้องมีความน่าเชื่อถือครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ผู้อาวุโส หนึ่งพัน คนนี้ที่เข้ามาประชุมเนี่ย คือเขาเป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่ามี อ่าศักดิ์สิทธิ์อะใช้คำนั้นดีกว่านะครับคือถ้าเกิดว่าคุณพูดแล้วคุณทำไม่ได้ตามที่พูดเนี่ยคุณมีสิทธิ์โดนกลุ่มนี้เขาลงชื่อถอดถอนได้โดยทันทีเหมือนกับที่บาโตเมลเคยโดนนะครับแล้วถ้าเกิดคุณโดนกลุ่มอาวุโสเนี่ยยื่นถอดถอนโอกาสที่คุณจะเด้งออกจากตำแหน่งประธานมีสูงมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ลาปอต้าจะพูดอะไรต่อสมาชิกอาวุโส หนึ่งพัน คนเนี่ยคุณต้องพูดในสิ่งที่มันเชื่อถือได้ อ่ะเรามาฟังกันว่าลาปอต้าเนี่ยบอกอะไรไว้บ้าง ลาปอต้าบอกว่าตอนที่เรามาถึงเนี่ยสโมสรเกือบจะตายไปแล้วเราไม่สามารถจ่ายเงิน เงินเดือนสำหรับในเดือนพฤษภาคมได้หน่วยงานทางเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้รับเงินค่างวดมาเป็นเวลาสามเดือนแล้วนะคือถ้าเป็นค่าน้ำค่าไฟก็คือโดนตัดไปแล้ว พอเรามาถึงเนี่ยเรามีการดำเนินการต่อไปเรามีการปรับโครงสร้างหนี้สินของสโมสรทำให้ทุกอย่างเนี่ยเริ่มดีขึ้นตามลำดับเมื่อต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ ถ้าเกิดว่าเป็นทีมอื่นที่เขามีเจ้าของสโมสรเนี่ยเขาก็แก้ไขง่ายๆด้วยการใส่เงินลงมาเอาเงินลงทุนลงมา ซึ่งเราไม่สามารถทำได้แต่สิ่งที่ผมอยากจะยืนกรานเนี่ยให้ทุกคนแน่ใจว่าสโมสรจะไม่มีวันถูกขายให้กับผู้ถือหุ้น บาร์ซ่าจะยังคงเป็นของโซชิโออยู่เสมออันนี้ที่กาตาลันเขาค่อนข้างซีเรียสนะครับเพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยไม่อยาก ถูกดำเนินการในรูปแบบของการมีเจ้าของสโมสร นะหลายคนอาจจะบอกว่าทำไมบาร์ซ่าถึงไม่ขายทีมนะเหมือนกับทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือมันเป็นเหมือนกับ ธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดมาตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรเลยว่าบาร์ซ่าจะไม่ตกไปอยู่ในมือของใครเพียงคนเดียวนะครับแต่ว่าจะเป็นของสมาชิก นะที่เข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาดำเนินการมาแบบนี้นะอยู่ๆจะให้มาเปลี่ยนเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่บางคนเนี่ยไม่เข้าใจโดยเฉพาะแฟนบอลในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะที่แบบมักจะถากถางบาร์ซ่าว่าโอ้เป็นหนี้เป็นสินอย่างนั้นอย่างนี้คือผมจะยกตัวอย่างนะครับอย่างเชลซีเนี่ยก็เป็นหนี้โดยเฉพาะกับเสี่ยหมีเนี่ยเป็นพันล้านนะแต่คือโชคดีตรงที่เสี่ยหมีเขายอมแบกรับหนี้สินตรงนั้นเอาไว้ตอนที่เขาเนี่ยโดนโดน คว่ำบาตรนะก็แบกรับหนี้เอาไว้ไม่อย่างนั้นเนี่ยเชลซีก็เป็นทีมที่มีหนี้สินเป็นแบบระดับพันล้านเหมือนกันหรือว่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโอ้โหที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงเวลาเขาเป็นหนี้เจ้าของสโมสรก็แค่โปะโปะเงินลงมาแก้หนี้ตรงนั้นแมนซิตี้นะกลุ่มทุนจากท่านชีคเนี่ยเข้ามาเทคโอเวอร์โอ้โหตอนนั้นซิตี้เป็นหนี้มหาศาลเลยเขาก็แก้ง่ายๆด้วยการเอาเงินส่วนตัวของตัวเองเนี่ยไปจ่ายหนี้แต่บาร์ซ่าทำแบบนั้นไม่ได้ครับวิธีการแก้ปัญหาของเราเนี่ยก็เลยยากกว่าทีมที่เขามีเจ้าของ นะให้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย คือแฟนบอลที่เขาไม่เข้าใจตรงจุดนี้แล้วเข้ามาเข้ามาแบบถากถางเข้ามาแขวะเข้ามาอะไรเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเดือดร้อนอะไรเพราะเขาไม่ได้รู้วิธีการทำงานไม่ได้รู้ที่มาที่ไปนะครับลาปอร์ต้าบอกว่า เอ่อหลังจากนั้นเนี่ยเรามีข้อตกลงทางเศรษฐกิจนะเป็นทางเลือกในการแก้ไขสถานการณ์แล้วก็ยังคงให้บาร์ซ่าเนี่ยเป็นของโซชิโอต่อไป ผมสามารถประกาศได้เลยว่าในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มิถุนายนนี้เนี่ยถ้าพวกคุณโหวตให้เราเห็นด้วยกับเราเนี่ยเราจะเปิดตัวข้อตกลงทางเศรษฐกิจซึ่งหมายความว่าเราเนี่ยจะมีมูลค่าสุทธิในบัญชีกลับมาเป็นบวกมีอัตราหนี้สินเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้วก็สามารถสรรหานักเตะเข้าสู่สโมสรเพื่อแข่งขันกับทีมอื่นได้สิ่งนี้จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถแข่งขันกับสโมสรของรัฐหรือสโมสรที่มีเจ้าของร่ำรวยได้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นพื้นฐานในการรักษาความสามารถในการแข่งขันหนึ่งปีผ่านไปหลังจากที่เราเนี่ยเข้ามารับตำแหน่ง ผมอยากจะบอกคุณว่าบาร์ซ่ายังคงมีความแข็งแกร่งอย่างมากในแง่ของการดึงดูดเงินทุนนักลงทุนต่างๆเนี่ย นะต้องการที่จะเข้ามาลงทุนกับเราถ้าเกิดโซชิโออนุญาตให้เราเปิดใช้งานสองข้อตกลงทางเศรษฐกิจสถานการณ์ของเราเนี่ยก็จะเย็นลงเราจะอธิบายข้อตกลงทางเศรษฐกิจเนี่ยให้กับทุกท่านได้รับทราบในวันที่ สิบหก มิถุนายนแล้วหลังจากนั้นเราจะส่งท้ายฤดูกาลกันอย่างมีความสุข นี่คือสิ่งที่ลาปอร์ต้าพูดเอาไว้ในที่ประชุมนะครับก็รอดูวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ ทีนี้มาดูที่เรื่องของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กันนิดหนึ่งนะครับก็เมื่อวานนี้มีข้อมูลจากทางเคลลี่ฮาอูครับเป็นหัวหน้าผู้สื่อข่าวของสปอร์ตวันนะสื่อใหญ่จากเยอรมนีเขาบอกว่าโจนลาปอร์ต้าเนี่ยมีการโทรศัพท์ เป็นการส่วนตัวนะไปหาปีนี่ซาฮาวีเอเย่นของเลวานดอฟสกี้ครับเพื่อเป็นการขอบคุณนะหลังจากที่เลวานเนี่ยออกแถลงการสู่ที่สาธารณะว่าเขาต้องการที่จะย้ายทีมแล้วก็มีบาร์ซ่าเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางที่อยากจะไปเล่นด้วยมากที่สุด นะเพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ย รู้สึกมีความสุขมากๆกับสิ่งที่เลวานแสดงออกเพราะว่ามันเป็นมันช่วยเป็นการผลักดันให้ดีลเนี่ยมันเกิดขึ้นง่ายแล้วก็ตอนนี้นะเรื่องของเก้าอี้ดนตรีนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังพยายามที่จะปิดดีลนาวินนูนเยสจากเบนฟิก้าบาเยิร์นเนี่ยก็ยื่นข้อเสนอขอซื้อซาดิโอมาเน่เป็นรอบที่สาม นะครับพอ การย้ายทีมเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะ หมุนวนกันครับบาร์ซ่าก็เดี๋ยวรอคอยให้บาเยิร์นเนี่ยเขาได้มาเน่ก่อนก็น่าจะทำการปล่อยตัวเลวานให้ นะครับ ส่วนเรื่องของแฟรงกี้เดยองนะอย่างที่ผมบอกไปว่าความชัดเจนเนี่ยจะยังไม่มีจนกว่าวันที่สิบหกมิถุนายนถามว่าโอกาสที่เดยองจะย้ายยังมีอยู่ไหมผมก็ยังคงให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือโอกาสย้ายนะครับโอกาสอยู่ต่อคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าก็ต้องรอการประชุมก่อนว่าจะแก้ไขเศรษฐกิจได้จะเก็บเดยองเอาไว้หรือเปล่าแต่ว่าทางมาก้าครับโดยผู้สื่อข่าวหลุยส์เฟอร์นันโดโรโคเนี่ยเขามีการรายงานบอกว่าแมนยูไนเต็ดครับได้ยื่นข้อเสนอ มาให้บาร์ซ่าแล้วนะเพื่อขอซื้อเดยองครับเป็นค่าตัวหกสิบล้านยูโรบวกกับ add-on อีกยี่สิบล้านยูโรรวมเป็นแปดสิบล้านยูโรแต่สื่อคาดว่าบาร์ซ่าไม่น่าจะตอบรับข้อเสนอนี้นะเพราะว่ามันถูกเกินไปอย่างต่ำๆเนี่ยต้องเป็นเงินต้นแปดสิบล้านยูโรแล้วก็บวก add-on บวกโบนัสไป เมื่อวานนี้เนี่ย เอ่อ ทางฮอลแลนด์นะก็คว้าชัยชนะได้ นะครับทางหลุยส์ฟาเกาที่เป็นกุนซือของฮอลแลนด์เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนะเขาบอกว่าโอ้โหฝีเท้าระดับเดยองเนี่ยต้องค่าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรเท่านั้น <laughs> นะมีการพูดแบบนี้ก็เชื่อว่าถ้าเกิดยื่นมาจริงๆนะก้อนแรกเนี่ย บาร์ซ่าไม่น่าจะตอบรับแต่ว่ามันแปลกตรงที่มาก้ารายงานแค่สื่อเดียวครับมันไม่มีสื่ออื่นรายงานเลยว่าแมนยูยื่นเข้ามาคือถ้ามีการติดต่อยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาเนี่ยผมว่านักข่าวดังๆหรือว่าสื่อใหญ่ๆเนี่ยน่าจะรู้ก่อนมาก้าที่เป็นสื่อขั้วตรงข้ามกับสโมสร นะครับ คาริดูคูลิบาลี่ครับก็เมื่อวานนี้นะทางโรเจอร์โทเรโยครับสายข่าวของมุนโดเดปอร์ติโบนะตามที่ผมได้เขียนลงไปในเพจครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะจริงจังในดีลของคูลิบาลี่มันก็จะไปสอดคล้องกับการปล่อยเกลมองลองเล่ออกจากทีมนะครับบาร์ซ่าก็จะหากองหลังเข้ามา ร่วมทีมแทนคือคูลิบาลี่เนี่ยอาจจะไม่ใช่ เซนเตอร์ที่ถนัดเท้าซ้ายแต่ว่าตำแหน่งโดยประจำเนี่ยเขายืนเป็นเซนเตอร์ตัวซ้าย นะครับก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังโดนถามเรื่องอนาคตนะนักข่าวก็ถามว่าคิดคิดยังไงกับข่าวเชื่อมโยงกับบาร์ซ่า คูลิบารี่บอกหรอ ผมมีข่าวกับบาร์ซ่าหรอคือผมพูดตรงๆนะผมไม่โกหกนะผมยังไม่รู้เลยนะเรื่องเนี้ยผมขอ อ่าพักผ่อนก่อนตอนนี้นะเดี๋ยวพอเสร็จภารกิจกับเซเนกัลปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวผมขอไปประชุมกับบอร์ดบริหารของนาโปลีก่อน ค่าตัวที่นาโปลีตั้งเอาไว้เนี่ยสื่อบอกว่าประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโร ก็ไม่รู้ว่าจะต่อรองกันได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่านี่ถือว่าเป็นกองหลังที่ชาบีเอร์นันเดสต้องการได้ตัวมากที่สุดนะ คืออยากจะเอามายืนเป็นตัวหลักร่วมกับ โรนัลด์ อาราโค แล้วก็คนอื่นเนี่ยก็เป็น backup ไปอย่างคริสเซนเซนก็แย่งตำแหน่งไปนะเอริกกาเซียหรือเคราปิเก้เนี่ยก็แย่งตำแหน่งกัน ทีนี้เรื่องของแบ็คขวาครับมันมีการรายงานบอกว่า บาร์เซโลนาครับให้ความสนใจในตัวของโดมิลซันคอเดโลดอซันโตสครับหรือว่าชื่อเล่นเนี่ยที่เขาเรียกกันคือโดโด นะได้รับการขนานนามให้เป็นนิวดานี่อัลเวสโอ้โหเขาบอกว่าเรื่องของเกมเกมรุกนะครับการเติมเกมบุกเนี่ยเหมือนอัลเวสเลยแล้วก็มี skill มีทักษะในเรื่องของการโยนบอลยาวและการยิงไกล นะครับการยิงไกลอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขาด้วยนะก็มีความคล้ายๆกับอัลเวสนะเรื่องของทักษะแล้วก็ปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบ สาม ปี นะครับอายุ ยี่สิบสาม ปี เล่นให้กับชัคตาโดเนสนะแต่ว่าตอนนี้ที่ในยูเครนในรัสเซียเนี่ยทางฟีฟ่าเขามาคุ้มครองนักเตะนะครับว่าถ้าเกิด นะ นักเตะคนใดเนี่ยอยากจะย้ายทีมสามารถย้ายได้เลยนะเพราะว่าที่ยูเครนที่รัสเซียเนี่ยเขาทำสงครามกันอยู่ให้นักเตะเป็นคนตัดสินใจถ้าเกิดมีทีมอื่นติดต่อเข้ามาเนี่ยนะทางต้นสังกัดเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะขวางหรือไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ นะครับ ถ้านักเตะเขาโอเคที่อยากจะย้ายคือเขาเปิดให้นักเตะเนี่ยเป็นคนเลือกเองว่าเขาโอเคกับการที่จะอยู่กับทีมต่อหรือเปล่าเพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงในเรื่องของสงคราม นะซึ่งค่าตัวจากการประเมินเนี่ยนะสื่อบอกว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านยูโร นะครับสัญญาเนี่ยมีถึงปี สองพันยี่สิบห้านะก็เป็นตัวเลือก นะแต่ว่าบาร์ซ่าก็จะไปลงทุนกับตำแหน่งอื่นก่อนครับแบ็คขวาเนี่ยก็ยังคงเล็งไปที่เซซ่าอัสปิริเกวตาจากเชลซีเป็นหลัก นะผมไปดูฟอร์มมาแล้วเก่งนะ เก่งนะค่อนข้างค่อนข้างดีเลยแหละแต่ว่าบาร์ซ่าจะเอาจริงขนาดไหนอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้ ปิดท้ายที่ข้อตกลงครับของกาบี้นะเมื่อวานนี้ก็ รายงานจากเคราดโรเมโรครับบอกว่า ทุกอย่างมันปิดข้อตกลงโดยสมบูรณ์แล้วเหลือแค่รอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นกาบี้เนี่ยจะได้ต่อสัญญาฉบับใหม่อีกห้าปีครับจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วก็รับค่าเหนื่อยเนี่ยเทียบเท่ากับอันซูฟาติแล้วก็เปดี้ครับคือ สี่ ล้านยูโรต่อปี นะตกออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สัปดาห์ละ เออเท่าไหร่นะ สี่ล้านยูโร ต่อปีนะครับสัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะก็ถือว่า สมน้ำสมเนื้อกับผู้เล่นดาวรุ่ง นะครับอายุ สิบเจ็ดกำลังจะอายุ สิบแปด ปีและสามคนนี้ก็น่าจะเติบโตไปพร้อมกันกับบาร์ซ่านะครับเป็นขุมกำลังหลักในอนาคตต่อไป นะครับอ่ะโอเค อย่าลืมนะครับฝากอีกทีหนึ่งนะก็คือ เป แอส เช Pre-Season Japan Tour กับทาง Real Fan Travel ร่วมกับขวัญลามาเซียนะครับทริป ไปเที่ยวแบบ วี ไอ พี ที่ญี่ปุ่นพร้อมกับดูฟุตบอลครับไปดูเมสซี่ตัวเป็นๆครับที่ ญี่ปุ่นสองนัดด้วยกันครับเจอกับคาวาซากิฟอนตาเล่แล้วก็อุระวะเรดไดมอนด์นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมีโปรแกรมคร่าวๆออกมาแล้วนะครับเที่ยวโตเกียวนะตลาดปลาตลาดผลไม้นะครับไปทัวร์สนามไป ช้อปปิ้งที่ชิบูย่าชินจูกุนะครับไปคาวาซากิไปเก็บผลไม้ไปทานปลาดิบนะไปแช่ออนเซ็นนะครับโรงแรมเนี่ยระดับสี่ดาวห้าดาวมีรถโค้ชคอยดูแลตลอดมีไกด์พาทัวร์สอบถามได้ นะโดยตรงนะครับอันนี้ก็เป็นทัวร์ที่เปิดให้จับจองนะรับแค่ยี่สิบห้าคนเท่านั้นนะครับก็ราคาเริ่มต้นเนี่ย แปดหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับไปด้วยกันผมก็จะไปในทริปนี้ด้วยนะยังไงฝากทุกท่านด้วยนะครับอ่ะโอเคอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ